บางทีเวลาเตรียมโชว์ส่วนตัวผมนะถือว่าแชร์ผมผมจะรู้สึกว่าแบบเส้นบางๆที่มันทำให้เราสบายใจได้ด้วยแล้วเราออกจาก safe zone เราได้ด้วยคือเวลาทำโชว์เหมือนที่ผมบอกเราจะต้องเปรียบเทียบคนอื่นแล้วแล้วเวลาเปรียบเทียบบางทีมันรู้สึกแย่ใช่ไหมเฮ้ยเขาทำอันนั้นได้ดีกว่าเราเขาทำอันนี้ได้ดีกว่าเราเราจะนำเสนอยังไงดี อย่างหนึ่งเลยอย่างผมเนี่ยขอเสียงคนโสดเนี่ยผมพูดไม่ได้แล้วฮาแน่นอนอะไรเงี้ยไม่มีใครไม่มีใครจอยแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าแบบเอ้ยแนวแนวเราอย่างเงี้ย เฮ้ยคือทำเพลงมาสไตล์แบบนี้คุณเล่นไปเลยเว้ยเราก็แค่ adapt โชว์ให้มันอยู่ตรงกลางของความว่าเรานำเสนอเราได้แล้วเราเราก็ไม่ได้ทำให้เขาเบื่อเกินไปสำหรับแบบยิ่งถ้ามีน้องๆหลายๆวงอาจจะทำเพลงแบบทางเลือกหน่อยเนาะอินดี้หน่อยอย่างเงี้ยมันจะต้องเจอเยอะมากเลยเวลาไปเล่นแล้วแบบยิ่งยิ่งตามร้านเหล้านะเขาจะแบบว่า อาจจะรู้จักเราเพลงเดียวอะเพลงที่เหลือคือคุยกันเสียงดังลั่นเลยเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันแบบมันเป็นเรื่องที่เราบังคับไม่ได้เว้ยแล้วยิ่ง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 ถ้าเราแบบว่าไม่มั่นใจในตัวเองในมุมแบบว่าขอเสียงคนโสดนะครับอะ <laughs> มันจะเอาไม่อยู่เลยเว้ยซึ่งซึ่งอันนี้แก้ได้ด้วยการแบบเวลาเลือกทำโชว์อะไรหรือแม้แต่กระทั่งเพลง cover หรืออะไรเงี้ยผมว่าทำให้มันอยู่ในธีมในเวลาที่เขากำหนดมาดีกว่าอย่างเช่นร้านหรือ festival ไหนให้คุณเล่นหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยคุณก็ทำไปเลยแบบอ่ะอย่างเก่ง แปดเก้า เพลง cover เท่านี้เท่านี้ไหมแล้วทุกอย่างที่เลือกอ่ะผมยังอยากให้มันอยู่ใน อยู่ในขอบเขตของคำว่ามันยังสบายใจอยู่เวลาเราทำอ่ะ